มันจะดีดค่อนข้างเหมือนจริงครับ เราเวลาอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือชนหรือเสียหลักต้องปล่อยมือ
ปล่อยทิ้งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ปล่อยทิ้งเลยงั้นตีมือหักเลยครับ อืม ครับผมเรียบร้อยครับรถพังครับ
Simulator มันพัฒนาไปถึงขนาดนั้นแล้วนะถามว่าแพงสุดเท่าไหร่ฮะที่นี่
ใช่ครับ หลักล้านครับ
หลักล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
ว้าว โคตรอึดอัดเลยดูโอ้โห
อาจจะไม่ถนัดหรือเปล่าครับ
มาโอ้ไม่
พวงมาลัยมันเป็นทรงกลมไง
มีทรงให้เปลี่ยนไหม
มีครับครับผม
อ๋อ
ปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนได้เลยครับ
อันนี้เหมือนรถบ้านผมเลยถ้าอย่างเงี้ย อันเนี้ยพวงเนี้ย
เปลี่ยนได้เลยอะ
รถที่บ้านผมก็เป็นอย่างนี้เลยมันก็เลยแบบน่าจะชินกว่า
ครับผม
โอ้ผมว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรที่อันตรายแน่ๆเลยว่ะข้างหน้า คิดเหมือนผมใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดเหมือนผมใช่ไหมงั้นผมจะชะลอโอ้
ก็ซัดกันตั้งแต่เริ่มเลยโอ้ย
ย เฮ้ยเฮ้ย
ขับกันดุเดือดมากโอ้เรียบร้อยระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไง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 โอ้โหข้างหลังจะเล่นผมข้างหลังจะเล่นผม
ต้องหลบดีๆอะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PIT_START ครับวันนี้ผมอยู่ที่ Think of Sim นะครับเป็นร้านขายอุปกรณ์ Simulator ที่เกี่ยวกับการขับรถแข่งการขับเครื่องบินนะครับมีตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง High End เลยแล้วกันจนถึงแบบสุดยอดเลยนะฮะเพราะว่าผมถามเขามาดูเนี่ยชุดหนึ่งนี่ก่อนหน้านี้ที่มีเนี่ยที่มันแบบเป็นแบบโยกได้นี่แบบครึ่งล้านเพื่อนๆไม่เคยขับรถแข่งเลย สามารถขับได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรนะฮะ
น็อตครับ Think of Sim ครับ
อยู่ ที่ Think of Sim นะครับ Think of Sim คืออะไรครับ
ครับผม Think of Sim คือร้านจัดจำหน่ายทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับ Sim Racing Flight Simulator
อือฮึ อือฮึ
ชั้นนำระดับโลกครับก็คือทุกอย่างที่ต่างชาติเขาเล่นกันนะฮะเรานำเข้ามาทุกอย่างเลย
ครับ อ๋อบางแบรนด์คือแบบสมัยก่อนในประเทศไทยก็จะมีหลักๆแค่
ใช่ครับ
Logitech กับ Thrustmaster เนาะว้าว
ครับผม
โคตรอึดอัดเลย คือทาง Think of Sim มีเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่านำอะไรเข้ามาขายบ้าง
ถ้าเป็นตัวแทนจำหน่ายจะมี Fanatec Trak Racer
อือฮึ
และแบรนด์อื่นๆชั้นนำนะครับที่เขานิยมใช้กัน
อ่าฮะ
ใช่ครับอย่าง Distributor เราจะมีพวก Simagic อย่างเงี้ยครับเราเป็น Distributor
อืม อ่า
Simucube GSI อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋ออย่างอันนี้คืออะไรอ่ะหมายถึงว่าเป็น cockpit แบบไหนฮะ
Cockpit ตัวนี้เป็นของ Next Level ครับ
อ๋อ
ครับผม
โห หูอึดอัดมากเลยว่ะ
เป็นตัว Elite Light เป็นที่ทรงเบาะครับทรงจะโอบเราเป็นหูกว้าง
แล้วมีนักแข่งมาแบบซื้อไปบ้างไหมแบบพวกเนี้ย
มีครับเยอะแยะครับอย่าง
แบบพี่เป็นนักแข่งจริงๆเลยนะแบบขับรถ
นักแข่งจริงๆมีครับทั้งรถ drift ทั้งรถ GT อะไรมีหมด Formula
โอ
Formula อาจจะไม่มีจริงๆแต่แบบ
้
ซื้อมาเพื่ออยากจะเป็นนักแข่งก็มีครับ
อ๋อ
ใช้ซ้อมได้ใช่ครับ
ใช้ซ้อมได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
simulator มันพัฒนาไปถึงขนาดนั้นแล้วนะถามว่าแพงสุดเท่าไหร่ฮะที่นี่
ใช่ครับ หลักล้านครับ
หลักล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างที่จัดเป็นหลักล้าน
หลักล้านก็เต็ม full steam เลยครับมีทั้ง motion 4แกนบวกรางสไลด์ครับผม
อือฮึ เขาซื้อไปทำอะไรอ่ะ
ก็เล่นอยากเขาชอบความสมจริงมากๆครับ
แต่เขาเป็นนักแข่งปะที่ซื้อเป็นหลักล้านอ่ะ
มีครับมีเอาไปใช้ซ้อมแข่ง drift ก็มี ใช่ครับ
อุปกรณ์ที่อยู่ตรงนี้นี่คืออะไรบ้างมันเยอะไปหมดเลยฮะ
ครับผมเริ่มเลยนะครับจากอย่างแรกเลยครับถ้าจะเล่น ด้วยให้มันสมจริงมากๆ อย่างแรกต้องมี cockpit ครับ
cockpit เลย
ใช่ก็คือตัวโครงนี้ทั้งหมดเลยรวมถึงเบาะเลย
อันนี้เท่าไหร่
ประมาณ 47,000ครับใช่ครับ
47,000
เพราะมันตัวนี้มันเป็นลายเฟอร์รารี่ด้วยครับ
โอเค สมมุติมีถูกกว่านี้ไหมสมมุติถ้าผมจะมา
มีครับเริ่มต้นตั้งแต่หมื่นกว่าบาทขึ้นไปเลยครับ
อ๋อแล้วถ้าอยากได้เป็นโครงอะไรอย่างเงี้ยเริ่มประมาณเท่าไหร่
ครับ เป็นโครงอย่างนี้ประมาณสตาร์ทประมาณ30,000ครับผม ซึ่งเป็นอลูมิเนียมค่อนข้างแข็งแรงเลยครับ
ครับของ Next Level ด้วยอันนี้ก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายมาอีกแล้ว
ครับผม เป็นเหมือนกันนะฮะ
แล้วต่อไปต้องมีอะไรอีกครับ
เลือกเบาะครับ เลือกเบาะที่นั่งครับผม
เลือกว่าจะเป็นรูปแบบไหนเป็น bucket seat เป็นเหมือนแบบคุมทั้งหมดเลย
ใช่ ครับใช่ครับ ใช่ครับหูกวางอะไรอย่างนี้มีหมดเลยฮะครับผมเบาะสปอร์ตก็มีครับ
อ๋อ ถ้าอย่างหูกวางนี่จะแพงเลย
ก็ราคาพอๆกันเลยฮะ อยู่ที่ดีไซน์ครับ
อ๋อ
เพราะวัสดุมันวัสดุเดียวกันครับผมอันนี้ซึ่งเป็น
แล้วแต่เราชอบ อ๋อก็คือไม่ใช่ว่า
bucket ค่อนข้างหนามาก
แต่จริงๆก็ไม่ใช่วัสดุที่ใช้อยู่ในเบาะจริงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ อันนั้นจะเป็นพวกไฟเบอร์กลาสคาร์บอนไฟเบอร์ที่ไล่เบา
อันนั้นจะแบบเทพไปเลย
ใช่
อันนั้นมันเป็นแสน
ใช่ครับ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องเบาขนาดนั้นฮะอยู่กับที่
ต่อไปที่ต้องมีก็คืออันนี้แน่นอนพวงมาลัยใช่ไหม
ครับ controller ครับ ใช่ครับ เริ่มจากอย่างแรกจะเป็น wheel base ครับ คือตัวนี้เป็น
wheelbase คือ
core หลักเป็นหัวใจหลักในการควบคุม
เอามันไม่ใช่อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นแค่พวงมาลัยครับ ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนได้
ไหนลองถอดให้ดูหน่อยครับ
ครับผม เนี่ยครับ ถอดออกมาครับ
อ๋ออันนี้คือ
ถอดง่ายๆเลยครับผม
wheelbase
ใช่ครับ เป็นตัวขับ force feedback อะครับ ซึ่งให้ความสมจริงกับเรา
อ๋อ
การดึงแรงเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่าฮะ
return ของ
อ๋ออย่างอันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
rotate มันใช่ครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดของ Simagic ครับ เป็นตัว Alpha U จะอยู่ที่ 36,890 ครับผม
โอ้
ท็อปสุดแล้วครับ
ท็อปสุดแล้วมีถูกกว่านั้นไหม
ใช่ครับ ถูกกว่านี้มีครับ จะเป็นพวก Logitech อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
ซึ่งจะเป็นระบบคนละแบบกัน อันนี้ซึ่งเป็น Direct Drive มันจะราคาค่อนข้าง up ขึ้นมาแล้วใช่ครับแต่ตัว
อ๋อมันก็สูงขึ้นมา Direct Drive คืออะไรฮะ
Direct Drive คือเป็นมอเตอร์ขับตรงครับ ซึ่งข้างในจะเป็นแกนมอเตอร์ข้างใน
เอาแล้วอย่างของชุดเริ่มต้นจริงๆอย่างพวก Logitech อย่างนี้คืออะไรฮะ
Logitech จะเป็นขับสายพานใช้เฟืองนะครับขับใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับดูball bearing ตรงนี้ครับให้ตรงร่องแล้วก็เสียบเข้าไปเลยกดเข้าไปตรงๆจะนั่งเสียบอาจจะถนัดกว่า
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม นี่ไม่ติด อ๋อมันแรงเหมือนแรงมันไม่พอใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องปึ๊กเข้าไประวังมันงับ
เดี๋ยวนะ อย่างนี้เหรอ
ครับผม
ไปปุ๊บ อ๋อ
ครับผมปึ๊บเข้าไปไฟติดเรียบร้อยฮะ
ตอนถอดอ๋อไฟติดตอนถอดก็ถอดอย่างนั้นเลย
ใช่ตอนถอดก็กดดึงขึ้นมาได้เลย
ว้าวว้าว
ถอดเปลี่ยนง่ายครับเป็น Quick Release
แล้วนี่อะไรครับเนี่ย
ตัวนี้ shifter ครับ Sequential
อุ้ยโหเสียงดังมากอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คืออ๋อเป็นรถแรลลี่
ใช่ครับ รถแรลลี่ ใช่
เชี่ย
ใช้ shifter อะไรเงี้ยครับ เปลี่ยน
อ๋อมัน
แล้วก็มีจอแสดงสถานะ
โหแบบเฮ้ยปุ่มเขาดีมากเลยนะผมเคยเล่นของ
ใช่ครับ
Logitech อ่ะมันอันนี้มันไม่ได้ถึงขนาดนี้
วัสดุแตกต่างครับใช่ครับ
ให้คุณอย่าลืมนะ
ตามราคา
อย่าลืมอันนี้อันเดียวอ่ะซื้อ Logitech ได้แค่เฉพาะ
ใช่ครับ แค่พวงมาลัยอย่างเดียวใช่ครับ
อันนี้อันเดียว คือมันก็ต้องแบบมาดีอยู่แล้วแหละ
อันนี้เขายัง high-end ขึ้นมาแล้วครับคนละระดับกัน
ใช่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  อย่างอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อยู่ที่12,890ครับ
ไอเกียร์เนี่ยนะ
Sequential ใช่ครับ
ไอเกียร์ถ้าผมอันนี้อยู่ที่บ้านนะผมโดนแม่ด่าแน่ผมบอกเลย
ปรับได้ครับมัน
แฟนผมก็ด่า
ทำให้เสียงมันเบากว่านี้ได้ครับเอาหกเหลี่ยมไขได้เลยใช่
อ๋อได้นะ อ๋อก็คลายมันก็จะเบาลงโอ้ลองคิดสภาพแบบเขานอนอยู่แล้วผม
คลายออกใช่ครับ โดนด่า
เละผม
ข้างบ้านก็ด่าครับอย่างนี้
อันนี้คือ
อันนี้เป็น handbrake ครับ ซึ่งเป็นตัว top สุดของ
อ๋อ
handbrake ตอนนี้แหละ มันจะเป็นไฮดรอลิกมาช่วย
โอ้ที่มีอยู่ตอนนี้เลยคือตัวนี้เลย
ใช่ครับ มาใหม่เลยครับ
ว้าว แล้วเขาเบรกอย่างนี้เหรอหรือปกติ handbrake มันต้องแบบดึงจาก
พวกรถแข่งอะครับเขาจะไว้ด้านข้างตัวครับ ใกล้ๆเกียร์ เพื่อความสะดวกในการดึง
โหว่ะเจ๋งว่ะ
ครับผม
เจ๋งเจ๋งเจ๋งแล้ว ผมเห็นตรงนั้นแป้นเบรกก็ต้องมีอีก
ใช่ครับแป้นเบรกสิ่งสำคัญเลยครับ
เดี๋ยวผมลืมถามราคานี้เท่าไหร่นะ
12,000เท่ากันครับ
โอ้โห แป้นเบรกที่เท่าไหร่นะฮะ
25,000ครับ
เดี๋ยวมันแพงที่อะไร
แพงที่เป็นไฮดรอลิกด้วยครับ เป็นตัวรุ่น RS ครับ P1000 RS
โห
ใช่ แล้วก็เป็น invert ด้วย invert คือการกลับด้าน
เดี๋ยว ปกติมันไม่ใช่ไฮดรอลิกเหรอ
ปกติไม่ใช่ครับ จะเป็น load cell ครับ เป็นเม็ด rubber เรียงกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วมันมีต่างกับ load cell อีกคือที่มันเป็นแบบถูกเลยผมที่มันอยู่ในเซตแบบเซตเริ่มต้นเลยจริงๆอ่ะมันจะไม่ใช่อย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม ถ้าเซตเริ่มต้นของ Simagic จะเริ่มต้นที่ load cell แล้วครับ
โอ้คือมาถึง
ใช่ครับ เป็นเม็ด load cell เลย
โอ้โห น้ำหนักคนละเรื่องนะ
ใช่ครับ
น้ำหนักคนละเรื่องเลยอ่ะเมื่อกี้คือแบบกดไม่ลงเลยอ่ะอันนี้คือเป็นน่าจะเป็นสปริงแบบทั่วไปนะครับ โห เอาเรื่อง อันนี้คือไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนเป็นสปริงแบบธรรมดามากเนี่ยผมว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
นี่เป็นอย่างนี้เห็นป่ะเป็นยางอย่างนี้เลยเอ้ยเป็นสปริงอย่างนี้มันก็เลยแบบ
ครับ
อันนี้ก็ดีขึ้นมานะ
ใช่ครับมียางมาดันนะ
อุ้ยดีขึ้นมานะ อันนี้พอเหมือนพอเขามีแบบเริ่มขึ้นมาแต่นี่คือเป็นไฮดรอลิกเลย
ใช่ครับ เป็นไฮดรอลิกเลย ใช้น้ำมันจ่ายเพื่อให้มันหล่อลื่น
ก็คือ ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกนึกถึงเบรกมอเตอร์ไซค์รถตัวเอง ที่มีกระปุกน้ำมันเบรก ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่มันจะเป็นแบบเหมือนเราเบรกไปแล้วมันสูบน้ำมันลงไปเบรกที่เบรกของเราfeel งั้นแต่อันนี้มาอยู่ที่เท้านะครับมันจะได้ feel กว่านึกออกปะอันเนี้ยลองคิดสภาพถ้าเพื่อนเพื่อนต้องแบบเบรกปกติแล้วมันเป็นเบรกเนี้ยมันไม่รู้สึกอะไรหรอกนะฮะแต่ถ้ามันเป็นพอมันเป็นไฮดรอลิกอะผมว่ามันมีระยะมีความหนักมีความแน่นในแรงเบรกแต่แค่เปลี่ยนจากตรงนี้มาอยู่ตรงที่เท้าเราอาจจะคล้ายกับรถจริงมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ feeling ดีกว่าเยอะ
ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ผมลงไปนั่งได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
อันนี้คือ Super Formula
ครับผม
คือยังไม่ถึง F1
ใช่ครับ
แต่ยากเหมือนกัน
เหมือนกันครับ ค่อนข้างสมจริงครับ
ว้าว เสียงนี้ได้นะ Super Formula นี่มันเป็นของนี่นะผมญี่ปุ่นเขาจะจัดแข่งในญี่ปุ่น โห
ใช้ shifter ได้เลยนะ
เอาตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห ไม่ได้เลยไม่ได้เลยคือยังไงคือตอนนี้
อาจจะไม่ถนัดเลย
มันแรงอ่ะคือเมื่อกี้ผมก็แตะคันเร่งเองอ่ะแตะเบาๆเองนะ
ครับผมมันหมุนแล้วต้องค่อยๆค่อยๆเลี้ยงคันเร่งนะ
โอ้โห เมื่อกี้ยังบอกผมอยู่เลยว่าอะไรนะ มือใหม่ ผมว่ามือใหม่ไม่น่าได้มั้งคันนี้ คืออย่างนี้ผมมันต้องค่อยๆเติมคันเร่งแต่เมื่อกี้ผมว่าผมค่อยนะไอ้ค่อยๆค่อยกว่า
ครับผมค่อยๆ เติมไปเรื่อยๆฮะ เลี้ยงไปเรื่อยค่อยเพิ่มเกียร์ ยอมสังเกตตรง
อ๋อมันจะมีไฟ
ไฟครับ มันมี shifter อยู่ครับ
มันจะมีโอ้โห
light shifter
โหโห ไอเนี่ยเด้งมาดีมากเลยลองปรับ force feedback ในเกมเพิ่มให้หน่อยฮะ feeling มันดีมากเมื่อกี้ตอนมันกระแทกอ่ะผม อันนี้ผมตั้งใจนะผมตั้งใจขับลงหญ้านะจะได้แบบ test ว่ามันเป็นยังไง
ครับผม
โอ้ยทำไมเบรกแล้วมันล็อกอ่ะ
เบรกแรงเลยครับต้องค่อยๆเลี้ยงเบรกครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับเบรกแรงไปล้อก็ล็อกครับ
โห
ABS ทำงานเหมือนรถแข่งเลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ค่อยๆครับ
โอ้โห
อาจจะไม่ถนัดหรือเปล่าครับ
มาโอ้ไม่
พวงมาลัยมันเป็นทรงกลมเลย
มีทรงให้เปลี่ยนไหม
มีครับเป็นทรงฟอร์มูล่าครับ
อ๋อเป็นทรง Formula เลยเดี๋ยวต้องถอดยังไงเมื่อกี้
ใช่ครับ ครับผม ปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนได้เลยครับ
อ๋อ อันนี้เหมือนรถบ้านผมเลยถ้าอย่างเงี้ย อันเนี้ยพวงเนี้ย
เปลี่ยนได้เลยนะ
รถที่บ้านผมก็เป็นอย่างนี้เลยมันก็เลยแบบน่าจะชินกว่า
ลองขับดูครับอาจจะถนัดขึ้น
รถใครใช้พวงนี้วะเฮ้ยผมชอบความกว้างของจอมากเลยมันเห็นหมดเลย
ครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมมันสู้มือมากมันสู้มือมากเพื่อนๆ เฮ้ยผมว่าผมได้ละผมได้ละ ต้องขับให้เหมือนรถจริง หมายถึงว่าตอนเบรกอ่ะเราจะไปตั้มเบรกไม่ได้
ต้องค่อยๆนะ
นี่ไงนี่ไง ผมจะช้านะโอ้โหผมละ โห feeling ดีมากอ่ะ feeling ดีมากแล้วอะไรติดหน้าเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เศษฝุ่นอะไรพวกนี้ พอขับลงทรายบ่อยๆก็ฝุ่นจะติดเต็ม
อ๋อ นี่ผมยังไม่ได้ขับให้มันเร็วเลยนะผมจำได้ว่าใน F1 นี่คือสนามนี้ผมแบบ ผมไวมากแล้วก็ไม่ได้ช้าอย่างนี้ผมจะลองขับแบบเร็วขึ้น ดูดิมจะหลุดโค้งไหมเอา feeling ตอนนี้เอา feeling โหได้ feel อ่ะ โอ้โห โหมันดึงแรงมากเลยนะดึงแรงแบบ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะ ตัวเริ่มต้นก็จะเริ่มจากตัวมินิครับ10 นิวตันแล้วก็ standard เป็น 15แล้วกระโดดมา23
โอ้ โห มีรถง่ายอยู่นี่ผมขับไหม
ง่ายกว่านี้มีเป็นพวก GT3 ไหมครับ
ว้าวอันนี้คือ GT3
ใช่ครับ
สนามเดียวสปาเมื่อกี้ที่ผมขับหมุนๆอยู่
ใช่
pit lane มีบอกข้างบนห้ามเกินโอเค โหไอ้พวกอย่างหนัก ขอหนักสุดเท่าที่มันปรับได้ได้ปะผมอยากรู้ว่ามันหนักขนาดไหนอ่ะ
หนักสุด
เอาหนักสุดที่มันปรับได้เลย แต่ถ้ามันชนมาผมต้องปล่อยเลยใช่ปะ
ใช่ครับมันจะดีดเลย
มันอันตรายไหมเนี่ยผมเคยเห็นว่า Direct Drive มันอันตรายเนี่ย
มันจะดีดค่อนข้างเหมือนจริงครับเราเวลาอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือชนหรือเสียหลักต้องปล่อยมือ
ปล่อยทิ้งเลยใช่ไหม
ใช่ครับปล่อยทิ้งเลยงั้นตีมือหักเลยครับ อืม ครับผมเรียบร้อยครับรถพังครับหน้ายุบแล้วครับ
ผมปล่อยก่อนไงผมไม่สู้อ่ะ โคตรเอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบนึงดีจานรถให้ผมหน่อย เมื่อกี้ผมหลุด
เหมือนยกเวทครับ
ผมว่าได้นะกล้ามนมอ่ะตรงเนี้ย ผมรู้สึกว่าไปโหได้หมดเลยอ่ะได้หมดเลย
เก่ง เก่งสุดตัว
ผมต้องซ้อมกี่นาทีนะที่พี่ให้ผมไปแข่งจริงอ่ะ
40 นาทีครับ
40 นาทีเหรอ
ใช่ครับแข่งจริง20 นาทีครับ เราสามารถดูเวลาตรงนี้ได้ครับมุมซ้าย
โหหนัก ปกติเขาขับกันอย่างนี้ปะ
ไม่ครับ
เอาเหรอ
<laughs> ใช่ครับอันนี้คือปรับเป็น default ของทางซอฟต์แวร์เขาครับ
แล้วใครเขาในซอฟต์แวร์เขาขับกันอย่างนี้เหรอผมว่ามันต้องเล่นกล้ามแล้วนะ
ก็อาจจะมีครับใช่ครับ ที่เป็นนักแข่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
กลับมาเป็นเหมือนเดิมดีกว่า
ครับผม
โอเคครับผมแค่อยากลองเฉย
ถ้าคนทั่วไปก็เล่นแค่ปกติครับ <laughs> อาจจะปรับลง force feedback สัก30อะไรเงี้ย 35
อ๋อเบาลงเยอะ
ใช่
นี่เบาลงเยอะ โอ้ดีขึ้นเยอะเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมขอซ้อมสัก40 นาทีดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวแข่ง
ได้ ได้เลยครับ
ให้มันรู้ไปว่าเป็นยังไงนะฮะเมื่อกี้คนจริงไหมที่วิ่งอยู่
คนจริงหมดเลยครับ
ก็คือหมายถึงว่า
มีคนซ้อมอยู่เหมือนกันเหมือนที่พี่โบ๊ทซ้อมอยู่ครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับ น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ผมแข่งจริงๆเลยนะฮะโดยที่แข่งกับคนจริงๆนะฮะ สนามนี้ผมเคยขับอยู่ซาปาแต่เขาจะให้ผมซ้อมก่อนประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเลยนะเอาแบบจริงจังเลยแล้วก็เดี๋ยว เห็นเขาบอกว่าต้องแข่งประมาณครึ่งชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมง นะฮะ แต่ผมพอจำ layout สนามนี้ได้อยู่ตอนนี้แล้วก็เริ่มชินกับอุปกรณ์แล้วพอเริ่มชินมันก็จะเริ่มใกล้เริ่มขับได้แล้วเดี๋ยว ขอ เก็บภาพไปแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะแข่งเลยนะน่าจะอีกประมาณเหลือเวลานี้ผมซ้อมมาประมาณ20 นาทีแล้วเริ่มพอจำนู่นจำนี่ได้แล้วเดี๋ยวอีก โห feeling มันดีมากเดี๋ยวเราจะแข่งจริงนะฮะ นี่คันเมื่อกี้นะมานี่แล้ว ที่หลุดโค้งไป ผมว่าผมเริ่มมาแล้วตอนนี้ผมเริ่มมาแล้ว โอ้โหโค้งนี้ตลอดเลยโค้งนี้ตลอดเลย ว้าว มันตื่นเต้นว่ะหมายถึงว่า
ทั้งหมด19คันตอนนี้อยู่ 15
19 คัน นี่คือยังไม่ได้แข่งใช่ไหม
อันนี้เริ่มแข่งแล้วฮะ
โอเค Rolling Start จะแซงตอนนี้ไม่ได้
ใช่
ต้องรอก่อน โอ้ข้างหน้ามี safety car ด้วยมี safety car วิ่งอยู่หนึ่งคัน เหมือน F1 เลยอะ warm ยาง warm ยางเคยดูว่า warm ยางอะโหต้อง warm ยางด้วยก่อนออกอะ ยางมันจะได้ร้อนจะได้ขับได้โอ้โหพวกนี้ เฮ้ยโค้งนี้แปลว่าจะเริ่มแล้วโค้งนี้หลังโค้งนี้แปลว่าจะเริ่มแล้ว
นี่ครับ
ไม่ดิไม่ดิไม่ดิ อย่า เฮ้ยเราอยู่หลายในด้วย โหมันเร็วมากเลยอะทุกคนเร็วมากอะโอ้ยคันข้างหลังจะเล่นผมอีกแล้วอะคันข้างหลังจะเล่นผมอะ โห BM เหรอ BM เหรอ เรามัน Audi เว้ย เออดิโห โอ้ข้างหน้าอะไรเนี่ยข้างหน้าอะไรอะไรเนี่ยมัน โอ้ผมว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรที่อันตรายแน่ๆเลยว่ะข้างหน้า คิดเหมือนผมใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดเหมือนผมใช่ไหมงั้นผมจะชะลอโอ้ย
โลตัสกันตั้งแต่เริ่มเลยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ขับกันดุเดือดมากโอ้เรียบร้อยระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไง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 โอ้โหข้างหลังจะเล่นผมข้างหลังจะเล่นผม
ต้องหลบดีๆอะ
ผมบอกแล้วเนี่ยผมอะมียานทิพย์ ไอ้คันข้างหลังนี่จะเอาผมไม่ได้นะ
ใช่
อ่ะอยากไปก็ไปแล้วก็อย่าหลุดโค้งแล้วนะ เฮ้ยอย่างน้อยผมแซงมา2อันดับแล้วนะจริงๆไม่ได้เรียกว่าแซงดีกว่า เรียกว่าเขาชนกันนะฮะ
เขาชนกัน
โหเร็วอ่ะแสดงว่าไอ้คนที่อยู่ข้างหลังเมื่อกี้จริงๆเขาเร็วอยู่แล้วเว้ยไอ้ BM อ่ะแต่ว่าแบบอาจจะไอ้ตอน qualify อ่ะไม่มีเวลาไง
ใช่ครับ
แบบหลุดโค้งอะไรอย่างเงี้ย จะแซงเหรอจะแซงเหรอ ผมสอนอะไรให้นะเทคนิคที่ผมเรียนรู้มา อยู่ลายนอกอ่ะมันไวกว่าลายในแต่ทำไมเขาไวกว่าวะ อ้าวเขาได้ลายนอกไปแล้วอ่ะ โหยมันก็ไม่ง่ายนะเนี่ย
โดนแซงแล้ว
เฮ้ยแต่เขาแซงกันคลีนมากเลยนะ
ไม่มีชนไม่มีเบียดเลย
ไม่ใช่แบบ ไม่ได้เหมือนแบบฟอร์ซ่าที่แบบยัดหากันไปอ่ะ
กระแทก
พี่ว่าเขาจะชนกันไหม ผมว่ามีโอกาสนะเฮ้ยแต่ไม่แน่ว่ะจริงๆเหมือนส
ไม่แน่ครับ
ีน้ำเงินเขาเร็วกว่าประมาณนึงแล้วพอเขาแซงได้เขาก็เลยแบบฉีกไปเลย
ใช่
นี่แค่20 นาทีเนี่ยโคตรร้อนเลย ปกติมีคนแบบเป็นนักแข่งรถจริงๆมาซื้อไปเยอะไหมครับ
มีครับนักแข่งซื้อไปซ้อมแบบ เยอะมากเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยอ้าว
เอ้าหลุดโค้งไปเฉยเฮ้ยระวังโอ้เรียบร้อย
อ้าว เฮ้ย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 โอ้ what the
โอ
อ๋อ
้ เรียบร้อยครับ รถพังเลย
โอ้โห
ไปต่อได้ไหม
จบเลยเอาคีย์บอร์ดมาหน่อยผมพิมพ์ด่าแม่งก่อน <laughs> คือคันหน้ามันหลุดไปแล้วนะฮะ แล้วผมคิดว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นนะฮะ แต่ว่า เรียบร้อย นะฮะแล้วล้อผมก็พัง ขับไม่ได้นะฮะ โอ้เลนแรกผมก็ <laughs> เลยเมื่อกี้จะจบอยู่แล้วอ่ะแค่นิดเดียวอ่ะอะไรมันเกิดขึ้นได้เนาะแบบ
ใช่
อะไรเกิดขึ้นกับไอ้โง่นั่นวะผมขอโทษนะที่ด่ามันอ่ะผมขอไปดูรถมันหน่อย ไม่ใช่นี่มันรถ นี่คันนี้ นี่ไอ้คันที่มันชนผม หลุดโค้ง แล้วก็เสีย เบรกดีเบรกดีโอ้โห แล้วมาบัง racing line เราพอดีเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะคือแบบ นี่คือ racing line คือผมถอนคันเร่งไปทางซ้ายได้แหละผมว่านะแต่ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ จบอันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ <sighs> ซ้อมมาตั้งชั่วโมงนึง
Street
ก็ ขอบคุณมากนะฮะเมื่อกี้ถ้าเป็นรถจริงนี่ผมว่า
เรียบร้อยฮะ
ผมมารอดนะไอ้คันเมื่อกี้น่าจะตายขับใช่ไหมต้องตายใช่ไหมโดนเข้าอย่างนี้เลยโอ้โหไม่น่าเลยเสียดายนะฮะ
ใช่ โดนจั่วเข้าตรงกลางลำเลยครับ
อุตส่าห์จะแบบ มาที่นี่ครั้งแรกแล้วจะให้มันแบบ โหยิ่งใหญ่นิดนึงคือโอเคแหละมันโดนแซงมาตั้งเยอะตั้งแยะแต่อย่างน้อยมันแบบโอ้โหเราอุตส่าห์ขับดีๆอ่ะ
จบสวย <laughs> ครับผม ใช่ซ้อมมาตั้งนานนะ
ใช่ โหเสียใจเสียใจขอบคุณวันนี้ขอบคุณทาง Think of Sim มากเลยครับที่ให้ลองอุปกรณ์ดีๆนะฮะแล้วก็สามารถติดต่อหรือว่าทักมาลอง
ครับผมได้เลยฮะ ครับผม อ่า ก็ช่องทางติดต่อจะเป็นเพจ Think of Sim นะครับแล้วก็เว็บไซต์ thinkofsim.com
ครับ
ครับผม Line แอดอะไร Think of Sim หมดเลยครับ
อุปกรณ์ที่มีขายนี่คือทุกแบบเลยใช่ไหมมียี่ห้ออะไรบ้างตอนนี้
อ่า มีแบรนด์นำเข้าชั้นนำระดับโลกก็จะเป็น ตอนนี้ที่มี Fanatec Simagic ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ Next Level Tag Racer SimuQ อะไรเรามีหมดเลยครับแบรนด์ High End
อ๋อหรือว่าจริงๆสมมติแบบผมอยากได้แบรนด์พิเศษพิเศษอย่างเงี้ย มาสั่งที่นี่ได้เหมือนกัน
ได้เลยครับเราเปิดรับ pre-order อะไรทุกอย่าง
อ๋อคือที่นี่ได้หมดเลย
เกี่ยวกับอุปกรณ์ Racing Sim Flight Sim อะไรมีหมดเลยครับ
ก็คือได้ทั้ง Racing Sim แล้วก็ Flight Sim
ใช่ครับ
Train Simulator มีไหมฮะ
Play Simulator Train อ๋อ
Train อะรถไฟอะ
Train Simulator
ยังไม่มีเหรออ๋อ
น่าจะยังไม่มีครับตอนนี้ใช่ครับ
โอเคโอเค โอเคโอ้วันนี้เสียดายนิดนึงนะฮะก็ ขอบคุณทาง Think of Sim อีกรอบนึงครับที่ให้มาลองอุปกรณ์ดีๆแล้วก็ขับสนุกสนุกแล้วสมมุติถ้าลูกค้าอยากมาลองหรือว่าใครสนใจนี่มาลองที่นี่ได้ไหมฮะหรือว่าต้องติดต่อ
ครับผม ได้เลยครับ ได้เลยครับมาที่โชว์รูมได้เลยครับ
ที่โชว์รูมได้เลย
นัดหมายล่วงหน้าได้ครับ
โอเค
โทรมาติดต่อสอบถามตามเบอร์ได้เลยครับครับผม
ได้ไหมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็ น่าเสียดายนะอยากได้เซตนี้ไปไว้ที่บ้านเลยนะเท่าไหร่นะ
ครับผม ประมาณ200,000ครับเซตนี้
200,000 ขายกล้องขายรถดีกว่า <laughs> มาซื้อมันเป็นนักแข่งนะโอเคครับ
ครับผม ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ